เดี๋ยว
น็อกตัวหนึ่ง
ก็มา ยาน้ำมีป่ะพี่นิว
หลบ ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็บแก้เห็บแก้เห็บ
พี่เอามาเลย3ตัว
เฮ้ยเนินใกล้เนินใกล้แล้ว
สมมติปิดหลังก่อน เดี๋ยวได้
น็อกตัวหนึ่ง
ไว้ แปดให้
แปดสองสามลูกแล้วเนี่ย
ขวาขวาพี่นิวขวาหน่อย
โอ้กูโดนแฟดใครวะ กูปั๊มยาปั๊มยา
เดี๋ยวซ้ายซ้ายไปดูซ้าย
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ
นั่นแหละซ้ายนั่นแหละ
พี่นิวเราต้องเล่นซ้ายนี้นะ
หัวแตกอ้าว
หน้าเหลือตัวเดียว ข้างหน้าเรา ไประเบิด
ระเบิดไหม
ขวาพี่ หน้าขวาหน้าขวาขวาหน้าเรา ก็มาดิครับ
Far away, far away.
โอ้ฟาเอาเว
We could share you take away.
เฮ้ยพี่นิวมันจะชาร์จเรา โดนบักกี้เจ็บมาก
ล้อแตกล้อแตกล้อแตก จอดแล้วลงแล้ว
ลงแล้วลงแล้ว โดนน็อกหนึ่ง เจ็บตัวนึงเจ็บตัวนึงหน้าผม มีสองพี่ น่ะ
เฮ้ยเหลือตีบ้านแล้ว เฮ้ยสี่นัดไม่น็อก
ลองขวายิงเสร็จแล้วพี่
อ้าวไอ้เหี้ย
เหลือบ้านกับ
ไม่เศษอยู่หน้ากู ตัวเดียว
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยแม่งยิงซ่ากูไว้
ให้ผมรอ
ไม่มันเดินเข้ามันต้องเข้า
หัวแตกหัวแตก มันแฟดใส่กู น่ะเนินน่ะ หัวมันแตกหัวมันแตก
เหลือเซตเพจเหลือเซตเพจ
ไม่ตัวนี้เจ็บ
ตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้วตัวท้ายแล้วทางพี่นิวตัวท้ายแล้ว
ตัวท้ายแล้วเจ็บ มันโดนวงแดก น่าจะแตก
ก็มาดิ
ไอ้ตัวเศษกูยิงเข้าหัวไปไม่น็อก
ลองมันยัดพี่นิวหน่อย
ข้างๆน็อกเรา โอเคชั้นสอง
เฮ้ยมาพี่
น็อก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 เหลืออู้เหลืออู้
ใต้ตีนผมอะล็อกได้ปะ
กำลังวิ่งไปตัวเดียวแล้วนั่นน่ะ
อยู่นอกอยู่นอกนอกนอก
ซ้ายขวา
หลังบ้านเหรอ
เออเข้ามาในบ้านแล้ว
ได้ยินละ
ชั้นสองชั้นสองล่าสุด
ไม่เห็น
มันแก๊กอะไรอะ
ไปใครอ่ะเอาลงไปป่านะ
กู พี่มามันอยู่ชั้นสองพี่ล่าสุดอะ
สโมกหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
เอาหมดแล้วพี่
เอาเลยปะข้างบน
อยู่ชั้นหนึ่ง
สวย
โมโตโทเหลงนี่หว่า
อยู่ที่ห้องใต้ตีนพี่อ่ะ
อ๋อ
ตอนแรกมันอยู่ชั้นสองไอ้เหี้ย
โคตรไว
อยู่บนเนินเลยพี่นิวฝั่งนู้นอะ
ฝั่งนู้นฝั่งนู้น
ยิงฟรีเอาตัวใต้หิน
น็อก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 ใต้นั้นน็อก
ไม่ทันละ
โอ้ยกูเสียโรงเรียนมาว่ะ ไปกับเอิร์ธปะ แล้วเพื่อนกูเนี่ยอะไรก่อน
พี่มันวิ่งมาพี่
เฮ้ยขวาขวา ชิบหายแล้ว
แข่งงานเลยเพื่อน มาร์คโปร เราจะรู้เรื่องไหม
ไม่รู้หรอก
หลังเข้า
น่าโดนยิงตายห่าก่อน
รัก
ขวา เจ็บมากเจ็บมากขานัดเดียวขานัดเดียวขานัดเดียวจริงๆ
ระวังระวังตัว
ชุดราตรี
หลังกดบ่
โอ้โดนระเบิดตัวโยกอ่ะ
นี่โหผมนัดเดียว
เดี๋ยวนะไม่ใส่ชุดเหมือนกันหมดเลยสองตัวเองโห
ใช่